การใช้มีมที่มาจากภาพยนตร์ดัง ก็ถือว่าเป็นความนิยมอีกอย่างหนึ่ง ที่ผู้ใช้โซเชียลหลาย ๆ คน ชื่นชอบที่จะเอามาเสริมเติมแต่งไอเดียของตัวเองเข้าไป ให้สอดคล้องกับไอเดียแรกเริ่มของมีมแต่ละมีม เนื่องจากตัวละครและเรื่องราวในภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่อง ที่ผู้ชมเอามาดัดแปลงเป็นมุก มันก็ค่อนข้างจะมีstory ที่ทำให้เราอิน และตลกไปได้ไม่ยากนัก แถมการแสดงสีหน้าและท่าทางของตัวละคร ก็มักจะเด่นชัด จนทำให้มีมเหล่านี้ดูตลกมากกว่าเดิมด้วย ซึ่งในโลกออนไลน์ทุกวันนี้ มันก็ดันมีมีมจากภาพยนตร์มากมาย ที่กลายเป็นที่จดจำหรือถึงขั้นเป็นตำนานไปแล้ว นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู ว่าจะมีมีมในตำนานจากภาพยนตร์มีมไหน ที่ถูกใช้บ่อยๆ และมันจะมาจากภาพยนตร์เรื่องอะไร จากช่วงไหนของภาพยนตร์บ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ บัสและวูดดี้จาก Toy Story 2 ปี 1999 Toy Story 2 คือผลงานของค่ายพิกซาร์ที่ถือว่าเป็นเรื่องราวแนวคอมเมดี้สนุกสนาน ซึ่งมันเอื้อต่อการเอามาทำเป็นมีมมากๆอยู่แล้ว แถมตัวละครวูดดี้ที่เป็นตัวเอกของเรื่อง ซึ่งให้เสียงโดยทอมแฮงก์ก็ยังมีสีหน้าและการขยับที่ถือว่ามีเอกลักษณ์จนหลายๆคนอดไม่ได้ ที่จะแคปภาพของสองคู่หูบัสและวูดดี้มาทำเป็นมีมมากมาย โดยหนึ่งในมีมที่โดดเด่นที่สุดก็คงจะเป็นมีมที่มาจากภาพยนตร์ภาคที่ 2 ซึ่งจะเล่าเรื่องราวการผจญภัยของวูดดี้ที่ต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ หลังจากถูกขโมยไป เพราะคนที่ขโมยหวังจะเอาเขาไปเข้าเซตของเล่นหายากโดยการส่งไปที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในตอนต้นเรื่องนั้นจะมีฉากที่วูดดี้และบัสยืนคุยกันอยู่ในห้องของเจ้าของอย่างแอนดี้แบบปกติธรรมดา เกี่ยวกับเรื่องที่วูดดี้กังวลว่าหมวกของเขานั้นได้หายไป ก่อนที่บัสจะเข้ามาเกาะไหล่ปลอบใจ และชี้ไม้ชี้มือ ประกอบกับการสนทนาของเขา แต่กลับกันทางด้านวูดดี้ก็ดันมีสีหน้าที่กังวลมากๆ ฉากนี้มันก็ได้ถูกผู้ชม แคปเอามาทำเป็นมีมฮาๆทันที เนื่องจากหน้าของวูดดี้และท่าทางของบัสมันสามารถเอามาใช้เป็นมีมฮาๆได้หลายแบบ และเอามาปรับแต่งการใช้ได้แบบไม่ยากนัก จนนี่ถือว่ากลายเป็นมีมยอดนิยม ที่จะสามารถพบเห็นได้ตามสื่อต่างๆเสมอๆแน่นอน
In just a few hours, you'll be sitting around a campfire with Andy making delicious hot schmoes.
ฉันชอบคนแบบนี้จาก Passengers ปี 2016 Passengers ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีทั้งความดราม่าโรแมนติก รวมไปถึงความไซไฟผสมผสานกันได้แบบดีเยี่ยมมากๆ กับเรื่องราวของจิมเพรสตัน ผู้โดยสารชายในยานอวกาศที่ดันดวงซวย ตื่นขึ้นมาในระหว่างการจำศีลของยานทำให้เขาอาจจะต้องอยู่คนเดียวไปอีกเกือบ100 ปี ก่อนที่ยานจะเดินทางไปถึงอาณานิคมใหม่บนดาวดวงอื่นทำให้จิมที่กำลังเหงาแบบสุดหัวใจ ตัดสินใจแอบปลดล็อกระบบจำศีลของสาวสวยที่เขาชอบมากๆอย่างออโรราเลนออกมา เพื่อหวังจะสานสัมพันธ์กับเธอ โดยไม่รู้ว่าเรื่องร้ายๆอาจจะตามมาอีกมากมายเลยก็ว่าได้ ซึ่งในฉากหนึ่งของเรื่อง มันจะมีจังหวะที่ตัวละครจิมของคริสแพทและออโรราของเจนนิเฟอร์ลอเรน กำลังนั่งทานอาหารอยู่ในโรงอาหารกันแค่2คน ซึ่งนั่นเป็นช่วงที่ทั้งสองได้เริ่มคบหากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวละครออโรราจึงตัดสินใจที่จะมีเซ็กส์กับจิมในโรงอาหาร หลังจากที่จิมเพียงแค่ชมว่าเกิดมาไม่เคยเจอใครสวยเท่ากับเธออีกแล้วออกมา เพื่อหวังจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อ ซึ่งผู้ชมมือดีที่มองเห็นจังหวะการตัดต่อของฉากนี้ที่ลงตัวมากๆ จึงตัดสินใจเอามันมาดัดแปลงเป็นมีม3ช่อง ที่เริ่มต้นด้วยการทำให้ตัวละครของเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์พูดว่าเธอนั้นชอบผู้ชายแบบไหนออกมา ก่อนที่คริสแพทจะตอบกลับไปว่าเขาเป็นผู้ชายในแบบที่เหนือกว่าที่เธอเอ่ยออกมาอีก จากนั้นเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ก็จะพุ่งเข้ามาจูบคริสแพทต่อ ซึ่งนี่ก็ได้กลายมาเป็นมีมยอดนิยมในโลกโซเชียลที่มีกระแสดีแบบต่อเนื่องยิ่งกว่าภาพยนตร์ ซึ่งกลายเป็นงานล้มเหลวในปีนั้นแบบไม่น่าเชื่อ และก็ต้องยอมรับจริงๆว่าคนที่คิดมีมนี้คือคนที่มีไอเดียสุดยอดในการสร้างสรรค์สุดๆ
You kill me.
การปลอบใจในสวนสาธารณะจาก Finding Neverland ปี 2004 หากใครที่ยังทันยุคมีมจากภาพยนตร์เฟื่องฟูในอดีต หลายๆคนก็คงจะจำมีมในตำนาน ที่เป็นภาพของเฟรดดี้ไฮมอร์และจอห์นนี่เดปนั่งอยู่ในสวนสาธารณะได้อย่างแน่นอน เพราะนี่คือมีมของสองตัวละครผู้จาปลอบใจกันในตำนาน ที่ถูกนำมาจากภาพยนตร์เรื่อง Finding Neverland ผลงานสุดดราม่าที่จะเล่าเรื่องราวของ J.M. Barrie อดีตนักเขียนดาวรุ่งไฟแรงที่ตัดสินใจเข้าไปทำความรู้จักกับเด็กชาย 4 คน แห่งครอบครัวเลวลินเดวิสและแม่ของพวกเขา จนกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้นักเขียนคนนี้สามารถสร้างผลงานอย่างปีเตอร์แพนออกมาได้ในภายหลัง โดยที่มาของมีมมันก็จะมาจากที่นักเขียนอย่าง J.M. Barrie และเด็กน้อยอย่างปีเตอร์มานั่งคุยกันที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง หลังจากที่ทั้งสองเพิ่งจะไปงานศพมาหมาดๆโดยทั้งสองนั้นจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตที่ผ่านมา และเรื่องราวข้อคิดต่างๆ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจกับอีกฝ่ายในเชิงบวกแบบสุดๆ แต่เนื่องจากสถานการณ์และการจัดวางเฟรมของฉากนี้มันค่อนข้างจะเอื้อต่อการเอาไปดัดแปลงมากๆ ผู้ชมมือดีจึงจัดการไปแคปภาพของเฟรดดี้ไฮมอร์และจอห์นนี่เดปในจังหวะต่างๆ ทั้งตอนที่เด็กน้อยน้ำตาไหล และฉากกอดปลอบใจกันไปมาเป็นมีม3ช่อง จนได้รับความนิยมมากๆในการแต่งให้ตัวละคร พูดอะไรบางอย่างแล้วจบลงด้วยการปลอบใจกัน ซึ่งเรียกได้ว่ามีมนี้ได้ทำลายความซึ้งของฉากดังกล่าวไปแบบสิ้นเชิง และมันจะไม่มีวันที่ทำให้เรากลับไปดูภาพยนตร์ด้วยความซาบซึ้งใจได้อีกแล้วแน่ๆ
I can see her.
เด็กกรีดร้องจาก The Babadook ปี 2014 The Babadook ถือว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่มีโทนออกไปในทางเครียดมากๆ เพราะมันจะเล่าเรื่องราวของสองแม่ลูกที่ต้องพบกับสัตว์ประหลาดและวิญญาณร้ายนามบาบาดูกจากนิทานที่ลูกชายตัวน้อยในบ้านนั้นเป็นคนอ่าน เพียงแต่ความคลุมเครือของเรื่อง มันก็ทำให้ตัวละครต้องมาสับสน ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นมันเป็นเรื่องจริงหรือหลอนไปเองกันแน่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดการแสดงของเด็กในเวลานั้นอย่างโนอาห์ไวส์แมนจากบทซามูเอลก็เดินออกมาดีและสมจริงมากๆ เนื่องจากเขาจะต้องทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาที่เอาแต่กรีดร้องออกมาตลอดทั้งเรื่อง ราวกับเด็กที่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้อีกต่อไป โดยในฉากสำคัญของเรื่องที่ตัวละครแม่ของซามูเอลได้พูดออกมาว่า Why can't you just be normal เพื่อสื่อออกมาว่าทำไมลูกของเธอถึงไม่ปกติแบบเด็กทั่วไป จนตัวซามูเอลก็จะต้องกรีดร้องออกมาในรถ และทำตัวชักดิ้นชักงอแบบหยุดไม่อยู่แล้วนั้น มันจะเป็นฉากที่นอกจากจะทำให้ผู้ชม สามารถรู้สึกรำคาญตัวละครนี้ในตอนที่ชมไปได้แล้ว ผู้ชมหลายๆคนก็ยังทำการแคปภาพของโนอาห์ไวส์แมนในจังหวะดังกล่าว มาใช้ในโลกอินเทอร์เน็ตอย่างแพร่หลายด้วย พร้อมกับแคปภาพแม่ของเขามาใช้เป็นมุกสองช่อง ที่มักจะใช้เล่นกันในเชิงที่ว่าเมื่อมีคนบอกว่าทำไมไม่ทำอะไรปกติปกติแบบทั่วไป หรือบอกเรื่องอะไรที่หนักมากๆให้กับอีกฝ่าย ทางอีกฝ่ายก็จะกรีดร้องออกมา เพื่อตอบสนองกับมุกช่องบน นี่จึงถือว่าเป็นมีมที่ถูกแคปมาจากภาพที่เป็นสถานการณ์ของเรื่องล้วนๆอีกมีมหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆเลยก็ว่าได้ เดินมางงๆ แบบวินเซนต์เวกาจาก Pulp Fiction ปี 1994 Pulp Fiction ของเควนติน ทารันติโนถือว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่มีมีมเยอะมากที่สุดเรื่องหนึ่ง เนื่องจากเนื้อหาแนวอาชญากรรมตลกร้ายของมันล้วนเอื้อต่อการเก็บเอาไว้เป็นภาพจำให้กับผู้ชมมากๆ ซึ่งในภาพยนตร์จะมีหนึ่งตัวละครเอกที่มีชื่อว่าวินเซนต์เวกาที่ได้กลายมาเป็นที่มาของมีมง่ายๆ อย่างการที่เขากำลังเดินงงๆอยู่ในห้องนั่งเล่นพร้อมทั้งทำหน้าและยกมือไปมาราวกับไม่รู้อะไรเลย ซึ่งแฟนๆมักจะเอาไปใช้กับสถานการณ์การทำมีมที่ตัวคนเล่นกำลังสงสัยอะไรบางอย่างอยู่ แถมจังหวะนี้ก็ยังถูกเอาไปใช้แบบเป็นภาพเคลื่อนไหวตลกๆอยู่บ่อยๆด้วย โดยที่มาของมันจะมาจากช่วงที่ 2 ของภาพยนตร์ที่ตัวละครวินเซนต์เวกาของจอห์นทราโวตาต้องเดินทางไปรับสาวสวยอย่างเมียวอลเลสไปดินเนอร์ด้วยกัน แต่ในขณะที่เขากำลังเดินเข้าไปในบ้านนั้น มีอาก็ได้เลือกที่จะติดต่อกับวินเซนต์เวกาด้วยอินเตอร์คอมหรืออุปกรณ์ที่ใช้ติดต่อกันผ่านเสียงแบบกลุ่มเล็กๆในบ้าน ที่เจ้าของบ้านมักจะใช้ในการสนทนากับแขกหรือสอบถามว่าใครกำลังอยู่ที่หน้าบ้านของพวกเขา ซึ่งเพิ่งจะได้รับความนิยมในช่วงยุค 90 แบบจริงๆจังๆ หลังมีการใช้งานและผลิตอย่างยาวนานแล้ว ซึ่งตัววินเซนต์ก็ดันยืนงงไปมาราวกับว่าเขาไม่เข้าใจว่าเสียงมีอามันดังออกมาได้ยังไง และมันดังออกมาจากที่ไหนกันแน่ แต่ที่ตลกกว่านั้นก็คืออันที่จริง ตัวละครนี้มันดันเมายามาก่อนแล้ว เขาจึงรู้สึกและตอบสนองกับบทสนทนาค่อนข้างช้ามากๆทำให้การแสดงและการสื่ออารมณ์ของจอห์นทราโวลตาในฉากนี้ กลายมาเป็นจุดสนใจที่ผู้ชม ต้องการจะเอาไปใช้ในมีมมากที่สุด และมันก็จะมีสถานะเป็นมีมคลาสสิกที่เหนือกาลเวลาไปแล้วในปัจจุบัน
Vincent. I'm on the intercom.
See You Again จาก Furious 7 ปี 2015 แม้ว่า Furious 7 จะเป็นภาพยนตร์ภาคสุดท้ายในแฟรนไชส์ที่นักแสดงอย่างพอล วอลเกอร์ได้มาร่วมแสดงจริงๆในช่วงต้นเรื่อง ก่อนที่จะจากไปกระทันหันอย่างน่าเศร้า จนทีมงานต้องให้น้องชายของเขามาแสดงแบบ motion capture ในช่วงตั้งแต่กลางเรื่องเป็นต้นไปแทนนั้น มันจึงส่งผลให้ในฉากการอำลาครั้งสุดท้ายของตัวละครไบรอันโอคอนเนอร์และโดมินิกโทเรโต บนถนนในตอนจบของเรื่อง นักแสดงอย่างวินดีเซลจึงต้องไปเล่นกับน้องชายแท้ๆของพอลที่เข้ามาแสดงแทน ก่อนที่ทั้งสองตัวละครจะขับรถแยกจากกันไป เพื่อเป็นการอำลาตัวละครไบรอันอย่างสมบูรณ์ โดยนี่ก็ถือว่าเป็นฉากที่ซึ้งและเรียกน้ำตาของแฟนๆภาพยนตร์ทั่วโลกได้แบบอยู่หมัดมากๆ ตัวภาพยนตร์นั้นขึ้นแท่นเป็นผลงานทำเงินในปีที่เข้าฉาย ที่กระแสมาแรงมากที่สุดตีคู่ไปกับ See You Again ที่กลายเป็นเพลงดังสุดซึ้งกระแสแรงไปในทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไปได้ไม่นานนักแฟนๆภาพยนตร์ก็เริ่มที่จะแยกแยะความรู้สึกออกมาจากความโศกเศร้าได้ บวกกับกระแสของนักแสดงอย่างวินดีเซล ที่นับวันเขาก็ยิ่งจะเปลี่ยนไปมากขึ้น ในเชิงที่แฟนๆมองเขาว่าเป็นคนที่อยากจะมีภาพลักษณ์ขึงขังจริงจังมากเกินไปจนดูน่าตลกไปแทนซะอย่างนั้น ฉากในตอนท้ายของ Furious 7 ที่ไบรอันกับดอมกำลังจะจากลากันจึงถูกเอามาใช้เป็นมีมดัง ที่สามารถเล่นได้แบบหลากหลายมากๆทันที ทั้งการทำให้ 2 ตัวละคร แยกทางกันไปตามทางของตัวเอง ที่ปลายทางนั้นมักจะเป็นเรื่องตลกตามจินตนาการของคนที่คิดมีมอยู่เสมอ ลามไปจนถึงการเปลี่ยนตัวละครที่นั่งอยู่บนรถมันซะเลย ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสักเท่าไหร่กับแฟรนไชส์ Fast ที่ยังไงมันก็มักจะถูกเอามาล้อในทุกๆภาคอยู่แล้ว ไม่ต่างกับจังหวะที่วินดีเซลเอื้อมแขนแบบสุดแรงเหยียดในภาคที่ 1 ไปจนถึงฉากที่ลูดาครสพ่นน้ำออกมาใน Fast and Furious ภาคที่ 6
Hey, thought you could leave without saying goodbye.
You Don't Say จาก Vampire's Kiss ปี 1988 มีม You Don't Say ของนิโคลัส เคจที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการประชดอะไรบางอย่าง ก็ถือว่าเป็นมีมในตำนาน ที่นอกจากจะได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานมากๆ มันก็ยังมาจากภาพยนตร์เก่าของเขาอย่าง Vampire's Kiss ในปี 1988 ที่หลายๆ คนแทบจะลืมไปแล้วว่าตัวนิโคลัส เคจเคยแสดงในผลงานคอมเมดี้ตลกๆ แบบนี้ และยังเคยเป็นแวมไพร์สุดฮามาแล้วอีกต่างหากกับเรื่องราวของหนุ่มตัวเอกอย่างปีเตอร์โลที่จู่ๆได้พลาดท่าถูกแวมไพร์กัดจนเริ่มเพี้ยนเข้าไปทุกที และแน่นอนว่าการที่นี่เป็นภาพยนตร์แนวคอมเมดี้มันก็ค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสให้นักแสดงได้โชว์อะไรตลกๆ ที่มันสอดคล้องกับเนื้อหาอยู่แล้ว โดยในฉากฉากหนึ่งที่ตัวละครปีเตอร์โลของนิโคลัส เคจต้องคุยกับเลขาอย่างเอลล่า มันจะมีจังหวะที่เขาพยายามพูดข่มขู่ให้เธอกลัวเกี่ยวกับเรื่องงานไปเรื่อยๆ กระทั่งจู่ๆตัวปีเตอร์ก็ได้ยื่นหน้าเข้ามา และพูดประโยคข่มขู่อันยาวเหยียดที่มีคำในตำนานอย่าง You don't say ซึ่งใช้ในการประชดออกมาด้วย แต่สิ่งที่พีคกว่านั้นก็คือใบหน้าของตัวนิโคลัส เคจก็ดันใส่อารมณ์แบบจัดเต็ม ทั้งการใช้คิ้ว ดวงตา และปาก ดึงหน้าเพี้ยนๆแบบสุดๆ จนมันเป็นจังหวะที่ตลกมากๆ เกินกว่าจะทำให้ผู้ชมซีเรียสไปกับฉากนี้ได้ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าใครกันแน่เป็นคน brief ให้นักแสดงทำแบบนั้น หรือจะเป็นตัวนิโคลัส เคจที่ create การแสดงแบบนี้ออกมาเองกันแน่ แต่ในปัจจุบันมันก็ได้กลายเป็นมีมสุดฮาที่จะถูกเอาไปใช้คู่กับคำว่า you don't say หรือประโยคอะไรก็ตามแต่ที่คนเล่นอยากจะเอาใช้ประชดไปซะแล้ว
You have to, or I'll fire you. Do you understand?
The Rock ขับรถจาก Race to Witch Mountain ปี 2009 ในช่วงแรกๆของยุคการเล่นมีมจากภาพยนตร์ในสื่อโซเชียล หลายๆ คนก็คงจะคุ้นเคยกับมีมที่เป็นมุก3ช่อง ซึ่งเป็นรูปของนักแสดงอย่างดเวย์น จอห์นสันหรือ The Rock ที่หันขวับมาหาผู้หญิงคนหนึ่งตรงเบาะหลังอย่างแน่นอน เพราะมันคือมีมง่ายๆ ที่ถูกนำเสนอออกมาในเชิงที่ว่า เมื่อเราพูดอะไรที่เรามั่นใจมากๆออกมา แต่มีคนมาพูดอะไรบางอย่างในเชิงโต้แย้ง คนที่พูดออกมาคนแรกก็จะทำอะไรไม่ถูก จนต้องหันขวับไปมองแรงๆ โดยที่มาของมีมนี้มันก็จะมาจากภาพยนตร์เรื่อง Race to Witch Mountain ในปี 2009 ที่พูดถึงเรื่องราวกลางทะเลทรายในหุบเขาของรัฐเนวาดา ที่ในตอนนี้มีเรื่องราวแปลกประหลาดเหนือธรรมชาติซุกซ่อนเอาไว้อยู่ จนตัวเอกอย่างแจ็คบรูโนคนขับรถแท็กซี่ในเมืองที่เต็มไปด้วยการเสี่ยงโชคอย่างลาสเวกัสได้รับผู้โดยสารสองพี่น้องวัยรุ่น ซึ่งพกเอาอำนาจพิเศษเหนือธรรมชาติขึ้นมาบนรถ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าการผจญภัยสุดอันตรายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นและเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลอย่างแน่นอน ซึ่งในฉากหนึ่งของเรื่องนั้น มันจะมีจังหวะที่ตัวละครเอกซึ่งเป็นเด็กทั้งสองคนอย่างซาร่าและเซธจู่ๆก็โผล่มาบนรถแท็กซี่ของแจ็คบรูโน่แบบงงๆ จนเขาต้องหยุดรถและหันมาคุยกับสองพี่น้องว่าทั้งสองขึ้นรถมาได้ยังไง แต่ในจังหวะหนึ่งของฉากนี้ใบหน้าของนักแสดงอย่างเดอะร็อกก็ดันสื่อสารถึงความตกใจออกมาได้แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆ จนผู้ชมในโลกออนไลน์เอาไปตัดต่อเป็นมุก3ช่อง เพื่อนำเสนอไปในอีกทาง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วนั้น มันไม่มีจังหวะที่ตัวละครซาร่าพูดอะไรออกมาแล้วทำให้แจ็คบรูโน่ต้องหันมาตกใจแบบนั้นเลย เราจึงสรุปได้ว่ามีมนี้ได้มาเพราะใบหน้าอันได้อารมณ์ของดเวย์นจอห์นสันแบบของจริง
Where'd you come from?
Outside.
Yeah, I figured that part out on my own.
One does not simply walk into Mordor จาก The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring ปี 2001 One does not simply walk into Mordor ถือว่าเป็นมีมในตำนานของชาวเน็ตที่หลายๆคน คงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันมักจะถูกใช้ในการทำมีมที่สื่อออกมาถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งบางอย่าง ที่คนเรากำลังจะทำขึ้นมา มันช่างยากและดูไม่ง่ายดายเลยแม้แต่นิด ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นมีมคลาสสิกที่ยังคงถูกใช้มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคที่ Facebook เริ่มได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย โดยที่มาของมันก็จะมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring ในปี 2001 ซึ่งถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคแรกจากมหากาพย์ไตรภาคทั้งหมดที่จะเล่าเรื่องราวของการเดินทางออกผจญภัยในมิติโลก Middle Earth สุดแฟนตาซีของคณะพันธมิตรแห่งแหวน ที่ประกอบไปด้วย พ่อมด มนุษย์ ฮอบบิท คนแคระและเอลฟ์ซึ่งจะต้องเดินทางไปยังมอร์ดอร์เพื่อนำแหวนของวายร้ายอย่างซารอนไปทำลาย แต่ในฉากสำคัญของภาพยนตร์ที่เหล่าตัวละครได้เดินทางไปประชุมกันที่ดินแดนริเวนเดลของเหล่าเอลฟ์ซึ่งนั่นถือว่าเป็นฉากที่มีความตึงเครียดสูงมากๆเนื่องจากมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญของภาพยนตร์ที่อาจจะชี้ชะตาเรื่องราวทั้งหมดต่อจากนี้ได้เลย เพราะตัวละครหลายๆเผ่าพันธุ์จะต้องมาประชุมกันว่าใครกันแน่ที่จะอาสาเอาแหวนวงนี้เดินทางไปยังดินแดนสุดอันตราย และเต็มไปด้วยความชั่วร้ายอย่างมอร์ดอร์โดยตัวละครในฝั่งมนุษย์ที่มีชื่อว่าโบโรเมีย ซึ่งนำแสดงโดยชอนบีน นักแสดงเจ้าของฉายาคาแรคเตอร์ตายบ่อยในตำนานก็ได้พูดออกมาว่า One does not simply walk into Mordor หรือมันไม่ง่ายเลยที่คนเราจะเดินผ่านเข้าไปในดินแดนอย่างมอร์ดอร์โดยปลอดภัย พร้อมกับทำมือเป็นรูปดวงตาของซารอนออกมาประกอบไปกับบทพูดของเขาเพื่อความจริงจังที่มากขึ้นกว่าเดิม และแม้ว่าสถานการณ์ในฉากนี้มันจะซีเรียสมากๆและไม่ตลกเลยสักนิด แต่เมื่อผู้ชมลองเอาภาพของตัวชอนบีนที่มักจะตายในงานของตัวเองบ่อยๆ จนมักจะโดนล้อในจังหวะนี้มาแคปมันก็กลับกลายเป็นมีมอันโด่งดัง ที่จะเปลี่ยนความรู้สึกในฉากนี้ไปตลอดกาลจนทำให้ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีใคร สามารถย้อนกลับไปดูฉากนี้แล้วไม่ตลกได้อีกต่อไป
One does not simply walk into Mordor. Its black gates.
ใบหน้าเพี้ยนๆของลีโอนาร์โด ดิแคปริโอจาก Django Unchained ปี 2012 ลีโอนาร์โด ดิแคปริโอถือว่าเป็นนักแสดงเจ้าของตำแหน่งเจ้าพ่อมีมในตำนานคนหนึ่งของวงการภาพยนตร์ เพราะในยุคหลังๆ เขาคือนักแสดงที่มักจะทุ่มเทให้กับการแสดงแบบจัดเต็มเสมอๆ จนใบหน้าของเขามันง่ายต่อการโดนแคปมาทำมีมมากๆ ซึ่งหนึ่งในมีมที่โด่งดังที่สุดของนักแสดงคนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นมีมที่มาจากการรับบทเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าคาวินแคนดี้ในภาพยนตร์แอคชั่นอย่าง Django Unchained ปี 2012 ที่กำกับโดยเควนติน ตารันติโน เพราะในเรื่องนี้ตัวนักแสดงจะต้องรับบทเป็นตัวร้ายใหญ่ของเรื่องที่มีลักษณะนิสัยเป็นคนที่ชอบเหยียดผิว เย่อหยิ่ง แถมยังชอบพูดจาและทำท่าทางที่แสดงออกถึงนิสัยต่ำๆของตัวเองออกมาแบบชัดเจนมากๆอีกด้วย ซึ่งในฉากการรับประทานอาหารเย็นในช่วงกลางเรื่อง ส่วนหนึ่งในการแสดงของเขา มันก็ได้กลายมาเป็นที่มาของมีมทันที โดยตัวละครคาวินแคนดี้ของลีโอนาร์โด ดิแคปริโอจะมีสถานการณ์อยู่ในช่วงของการสนทนาเพื่อวัดกึ๋นกับตัวละครอื่นๆบนโต๊ะอาหาร ก่อนที่เขาจะจับได้ว่าตัวเองกำลังจะโดนตุนเข้าให้แบบเต็มๆ และแม้ว่าเหตุการณ์จริงๆ มันจะไม่มีจังหวะคำพูด หรือท่าทางการแสดงของเขาที่ดูตลกจนเป็นมีมขนาดนั้นออกมา แต่มันก็ดันมีผู้ชมมือดีได้ pause ภาพและแคปจังหวะที่ลีโอนาร์โด ดิแคปริโอถือแก้วเครื่องดื่มและยิ้มออกมาด้วยสีหน้าเพี้ยนๆมาดัดแปลงเป็นมีมที่ถือว่ามีความยืดหยุ่นในการใช้สูงมากที่สุดมีมหนึ่งในโลกโซเชียลทันที เพราะภาพนี้มันค่อนข้างที่จะสามารถเอาไปใช้กับมุกง่ายๆ อย่างการที่ว่าลีโอนาร์โด ดิแคปริโออาจจะตลกให้กับอะไรบางอย่าง ไปจนถึงสามารถใช้ให้ผู้ทำมีมใส่ข้อความอะไรก็ตามแต่ลงไปได้ตามจินตนาการเลย นี่จะเป็นอีกหนึ่งมีมของนักแสดงคนนี้ที่ถือว่าโด่งดังไม่แพ้มีมถือแก้วจาก The Great Gatsby ปี 2013 และมีมชี้นิ้วไปที่จอหลังจากได้เห็นรายการที่ตัวเองแสดงจาก Once Upon a Time in Hollywood ในปี 2019 ที่ถูกใช้งานบ่อยไม่แพ้กัน
2 weeks in Boston. <laughs> I've been joking. Man.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของมีมดังจากภาพยนตร์ที่หลาย ๆ เรื่องก็มีการคิดค้นมีมมาให้สอดคล้องกับเนื้อหาภาพยนตร์ แต่หลาย ๆ มีมก็ดันมาจากไอเดียของผู้ชม ที่ไปเอาฉากเหล่านั้นมาดัดแปลง จนตลกชนิดที่ว่าอาจจะทำให้ผู้ชมคนอื่น ๆ ไม่สามารถรู้สึกไปกับอารมณ์จริง ๆ ของภาพยนตร์พวกนั้นได้อีกแล้ว และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีมีมดังจากภาพยนตร์เรื่องไหน นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ